สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นร้อนของเราในวันนี้ค่ะ เป็นเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่าสะเทือนวงการมากๆ การปะทะกันของสองยักษ์ใหญ่โดนัลด์ทรัมป์กับอีลอน มัสก์ค่ะ
ครับ เป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ ครับ
โดยเฉพาะประเด็นล่าสุดที่ทรัมป์ออกมาพูดเหมือนขู่ๆนะคะว่าอาจจะเนรเทศมัสก์ออกจากอเมริกา
ใช่ครับ จุดเนี้ยเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจมาก
วันนี้เราเลยจะมาแกะรอยกันค่ะว่า ความขัดแย้งที่เอ่อมันเหมือนมีเชื้ออยู่แล้วเนี่ย มันมาถึงจุดแตกหักนี้ได้ยังไง ข้อมูลเราก็มาจากหลายทางนะคะ ทั้งข่าว บทวิเคราะห์ แล้วก็เอ่อที่คุยคุยกันในโซเชียลมีเดียด้วย
ครับ เป้าหมายก็คือทำความเข้าใจภาพรวมแล้วก็ผลกระทบที่อาจจะตามมานะครับ
งั้นเรามาเริ่มที่ชนวนเหตุล่าสุดกันเลยดีกว่าค่ะ จุดที่มันปะทุขึ้นมาแรงๆ
ครับ
คือตอนที่มัสก์ออกมาคัดค้านร่างกฎหมายงบประมาณ ที่ทรัมป์เขาผลักดันหนักมาก ที่เรียกว่า Big Beautiful Bill นะคะ
อ่า ใช่ครับ บี บี บี
มัสก์ใช้คำแรงมากนะคะ บอกว่าเป็นความน่ารังเกียจที่น่าขยะแขยง
โห คำนี้ถือว่าแรงจริง ๆ ครับสำหรับคนระดับนี้วิจารณ์กัน
ใช่ค่ะ ซึ่งมันน่าสนใจมากเพราะว่าเอ่อก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์เขาก็ดูเหมือนจะดีกันนะคะ
ใช่ครับ มัสก์เคยบริจาคเงินให้ทรัมป์เยอะมาก ตอนหาเสียงปี หกเจ็ด นี่ก็กว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์เลยนะครับ
โห เยอะมากแล้วยังเคยเป็นที่ปรึกษาพิเศษให้ทรัมป์ด้วยในโครงการปฏิรูปประสิทธิภาพรัฐบาล หรือ ดี โอ จี อี
ครับ แม้ว่าจะลาออกไปก่อนเกิดเรื่องนี้ไม่นานก็ตาม แต่ก็ถือว่าเคยใกล้ชิดกันมาก่อน
การที่เคยร่วมงานกันมาแบบนี้ ยิ่งทำให้เอ่อการแตกหักครั้งนี้มันดูรุนแรงขึ้นไปอีกนะคะ
แน่นอนครับ พอโดนวิจารณ์แรงขนาดนั้น ทรัมป์ก็ตอบโต้กลับเลยตามสไตล์ของเขาดุเดือดไม่แพ้กัน
ยังไงบ้างคะ
ก็กล่าวหาเลยครับว่ามัสก์คลุ้มคลั่ง ใช้คำว่า went crazy แล้วก็บอกว่ามัสก์มีอาการเกลียดทรัมป์จนขึ้นสมอง หรือ Trump Derangement Syndrome
อืม อาการนี้เคยได้ยินบ่อยๆนะคะ ที่คนใช้พูดถึงคนที่วิจารณ์ทรัมป์
ครับ แล้วทรัมป์ก็ยังเชื่อมโยงไปอีกว่าที่มัสก์ค้านกฎหมายนี้ เพราะมีผลประโยชน์ทับซ้อน
อ๋อ เรื่องเงินอุดหนุนรถ อี วี ใช่ไหมคะ ที่อาจจะโดนยกเลิกเลยกระทบเทสลา
ถูกต้องครับ ทรัมป์ชี้ไปที่ประเด็นนั้นเลย เพื่อลดความน่าเชื่อถือของมัสก์
แต่จุดที่พีคที่สุด แล้วก็เป็นประเด็นหลักของวันนี้ก็คือคำพูดเรื่องเนรเทศนี่แหละค่ะ
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก ตอนนักข่าวถามว่าจะเนรเทศมัสก์ไหม
ทรัมป์ตอบแบบ อืม กำกวมมาก
ผมไม่รู้ บางทีอาจจะต้องรอดูกันไป
ครับ คำตอบแบบนี้มันเปิดช่องให้ตีความได้เยอะเลย
แถมยังไปโพสต์ใน Truth Social อีกนะคะว่า ถ้าไม่มีเงินอุดหนุนจากรัฐ มัสก์ก็ไม่มีอะไรเลย ควรกลับแอฟริกาใต้ไป
แล้วยังเหมือนจะยุให้กระทรวงยุติธรรมหรือ ดี โอ เจ ไปตรวจสอบเรื่องเงินอุดหนุนด้วย ที่อาจจะพิมพ์ผิดเป็นโดชในโพสต์นั้นนะคะ
อ๋อ ค่ะ เป็นการโจมตีแบบรอบทิศทางเลยนะคะ ทั้งเรื่องธุรกิจเรื่องสัญชาติ
ครับ พุ่งเป้าไปหลายจุดมาก
แล้วทางฝั่งมัสล่ะคะ
โต้กลับยังไงบ้าง
ก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ สวนกลับทันทีบนแพลตฟอร์ม X ของตัวเองเลย
โอ้โห
อ้างเลยว่าทรัมป์ไม่มีทางชนะเลือกตั้งได้หรอก ถ้าไม่มีเขาช่วย
แรงมาก แล้วยังไงต่อคะ
เรียกทรัมป์ว่าอกตัญญูด้วยครับ
โห คำนี้ก็แรงไม่แพ้กันเลยนะคะ
แต่ที่ช็อกกว่านั้นคือไปโพสต์เชื่อมโยงชื่อทรัมป์กับแฟ้มเอปสไตน์
คดีฉาวเรื่องค้ามนุษย์ทางเพศนั่นน่ะเหรอคะ
ใช่ครับ อ้างว่านี่คือเหตุผลที่ข้อมูลยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมด แต่ก็เอ่อยังไม่มีหลักฐานมายืนยันนะครับ เป็นแค่คำกล่าวหา
นี่มันกลายเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นการสาดโคลนกันไปแล้วนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องนโยบายแล้ว
ครับ ชัดเจนเลยว่ามันไปไกลกว่านั้นแล้ว
แล้วมัสก์ก็ยังท้าทายเรื่องเงินอุดหนุน อี วี ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บอกประมาณว่าเอาเลยตัดเลยทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีของฉัน เหมือนไม่แคร์
แล้วก็ยังเปรียบเทียบอิทธิพลตัวเองกับทรัมป์อีก
ครับ บอกว่าตัวเองจะอยู่อีก สี่สิบ ปี แต่ทรัมป์อาจจะเหลือเวลาแค่ สาม ปีครึ่ง เป็นการข่มกลับไป
อืม การปะทะกันของสองคนนี้มันน่าสนใจในแง่ไหนบ้างคะ ถ้ามองลึกลงไป
คือผมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของอีโก้ส่วนตัวที่ใหญ่โตของทั้งคู่นะครับ แต่มันอาจจะสะท้อนภาพใหญ่กว่านั้น
ภาพใหญ่อย่างเช่นอะไรคะ
กำลังเข้ามามีบทบาทท้าทายอำนาจการเมืองแบบเดิมๆของทรัมป์มากขึ้น
อ๋อ น่าคิดค่ะ แล้วก็มีความย้อนแย้งที่ทรัมป์ว่ามัสก์เป็นราชินีสวัสดิการ เพราะพึ่งเงินอุดหนุน
ใช่ครับ ทั้งที่ตัวมัสก์เองก็วิจารณ์เรื่องการใช้จ่ายภาครัฐมาตลอด มันเลยดูเอ่อย้อนแย้งนิดหน่อย
แล้วประเด็นเรื่องการเนรเทศล่ะคะ กลับมาที่จุดนี้ มันดูเหมือนเป็นแค่คำขู่หรือว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้จริง
คือคำพูดมันยังกำกวมครับ แต่ที่น่าสนใจคือมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เอ่อรัฐบาลทรัมป์พยายามใช้กฎหมายที่เข้มข้นขึ้น ในการเนรเทศคนกลุ่มอื่น ๆ อยู่แล้ว
ๆ หมายถึงมีแนวโน้มแบบนั้นอยู่แล้ว
ครับ มีการพูดถึงคดีที่ศาลสูงสุดกำลังพิจารณาอยู่ เกี่ยวกับการใช้กฎหมายเก่ามาก ๆ อย่าง Alien Enemies Act ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด
โห เก่าขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ถึงจะยังไม่ได้เอามาใช้กับมัสโดยตรงนะครับ แต่ก็แสดงให้เห็นว่าเครื่องมือทางกฎหมายพวกนี้มันถูกปัดฝุ่นขึ้นมา
คะ
ใช่ครับ มีการพูดถึงในเว็บบอร์ดเหมือนกันว่า สถานะวีซ่าในอดีตของมัสอาจเคยมีปัญหา มันชี้ให้เห็นว่าประเด็นสถานะการเข้าเมืองมันเอ่อละเอียดอ่อน แล้วก็อาจถูกใช้เป็นเครื่องมือได้
ผลกระทบที่เราเห็นชัดๆ ตอนนี้เลยมีอะไรบ้างคะ
ตลาดหุ้นครับ ชัดเจนมาก หุ้นเทสลากับหุ้นทรัมป์มีเดียร่วงทั้งคู่เลย
อือหือ กระทบเป็นรูปธรรมเลยนะคะ
ครับ แล้วก็สร้างความลำบากใจให้พรรครีพับลิกันแน่นอน ที่ต้องมาเจอผู้สนับสนุนรายใหญ่สองคนทะเลาะกันเองแบบนี้
เหมือนต้องเลือกระหว่างสองขั้วอำนาจเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ มันเป็นสถานการณ์ที่เอ่อกลืนไม่เข้าคายไม่ออกสำหรับพรรค
สรุปแล้วการที่เรามาคุยเจาะลึกกันวันนี้ก็ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะว่าความสัมพันธ์ที่เคยดูดีเนี่ยมันพังทลายลงแล้วจริง
ครับ การสาดโคลนกันครั้งนี้มันเผยให้เห็นรอยร้าวแล้วก็อาจจะเป็นจุดอ่อนของทั้งคู่ด้วย
รวมไปถึงความปั่นป่วนในพรรครีพับลิกันที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ครับคำถามสำคัญที่ต้องจับตาดูกันต่อไปก็คือ การปะทะกันของสองยักษ์ใหญ่นี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบระยะยาวต่อภาพรวมการเมืองและธุรกิจของอเมริกาอย่างไง
หรือว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นแค่เอ่อพายุในถ้วยชาของมหาเศรษฐีที่เดี๋ยวก็จางไป
นั่นสินะครับ เป็นเรื่องที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับ